ทีมงานของเราไม่เคยเห็นนะคะแอดมินก็เลยพามานะคะมาตอนกลางคืนแล้วนะคะ ลุงไก่ channel นะคะตอนนี้ก็จุดธูป บอกกล่าวนะคะเจ้าที่เจ้าทางนะคะแล้วก็ แม่เรือล่มนะคะทั้งห้าชีวิตนะคะที่ ได้เสียชีวิตนะคะกับเรือนะคะ
เดี๋ยวเขาใหญ่มันจะนอน
จุดรูปจุดธูปขอนะคะขอโชคขอลาภนะคะพี่เสรพี่เรียนนะคะ แล้วก็พี่อองพี่โอนเดอร์นะคะ แม่เรือล่มนะคะทั้งห้าชีวิตนะคะ ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสี่นะคะที่ เสียชีวิตทางเรือนะคะ ผู้หญิงก็
มาดูเด้อมาขอโชคขอลาภเด้อ
ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแบบพี่น้องเฟดนะคะ
แม่นางตะเคียนเนาะ
แม่นางตะเคียนแม่เรือล่มนี่แหละ เรียกง่ายๆคือแม่เรือล่ม อ่ะตอนนี้ก็ ทีมงานของเรานะคะจุดธูปขอแล้วเนาะ เดี๋ยวได้ตัวไหนนะคะเดี๋ยวแอดมินส่งให้ท่านผู้ชมดู
ไม่ได้ที่ว่าเปิดน้ำแดง
พามาเนาะ
เพิ่งเพิ่งรู้จักอ่า เรือล่มเนาะ
อืม
ที่วัดเรือล่ม
ค่ะ
ครับ
เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งรู้จักครับเพิ่งรู้จัก
มาจุดธูปขอเผื่อได้โชค
เพิ่งรู้จักแอดวันนี้พูดกับคุณตาเนาะคุณตาแอนฟิวเนาะ
จากไปแล้วเมื่อกี้เนาะน้องไม่อยู่
ครับ ก็เลยรู้ว่า
มาแล้วห้า เดี๋ยวให้มาให้หมดได้ครบก่อนเนาะ แอดส่งให้ใหม่นะคะ
อย่าบอกว่าห้าหนึ่งแปดเด้อ แปดหนึ่งห้าหรือห้าแปดหนึ่งนี่นะ
อ่ะ
ตรงกับ
กล้องกับอะไร
ตรงกับของน้องแอนฟิวเลยเมื่อกี้น้องแอนฟิวที่ตรงเรือครับ
นะ เนาะ มากับตาเนาะ
หนึ่งแปดห้าหรือหนึ่งห้าแปดนี่นะครับ
ใช่ งวดก่อนงวดอ่า เมื่อกี้เนาะน้องก็ให้ แปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง แล้วมามาเจอเมื่อกี้เจอในเรือว่าหนึ่งแปดห้า
จ้ะ
หนึ่งแปดห้า
อ่าอันนั้นพูดเองเนาะเราไม่ได้ถามเรื่องเลขนะคะ มากเลยนะคะที่วัดเรือล่มนะคะแม่เรือล่มนี่ ถ้าจะส่งให้ดูก็มันมืดเนาะท่านผู้ชมเนาะหัวเรือ ตรงนี้เป็นหัวเรือ เรือลำที่หนึ่งนะคะมีคนมาขอโชคขอลาภเยอะมากนะคะแต่ก่อน ไฟมีไฟไหมประโย
อืม
อ่านี่
แต่ก่อนมีคนมาขอ
จ้า
ที่หัวเรือจะเห็นตัวเลขใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนี้เลยชัดมากประโยชน์แล้วก็แม่นด้วย อันนี้เป็นแต่ก่อนนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่
เรือลำไหนคะที่ให้โชค
มาดูเลขนะมาขอเลขนะ
ใช่ค่ะ
เรือลำนี้เนาะ
เมื่อกี้ประโยเห็นตรงหัวเรือเป็นตัวไหนนะ
หกเจ็ด
ครับมาสามคน
หกเจ็ดอืมหกเจ็ด
มาผมมาจุดธูปอยู่
เมื่อกี้ก็เห็นเป็นหน้าคนนะคะ
สองสองหรือแปดสองครับแปดสองเนาะ
เห็นเป็นหน้าคนเด้อเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมเนาะไม้พาย
อ้าว
เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะ ว่าไหม้หมดหรือยังเนาะนะคะ ห้าเก้าหก เลขธูปห้าเก้าหก เลขธูปห้าเก้าหกนะคะ โอ้เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กนะคะ ตกใจเบิดเลยนะคะ นี่เลขธูปนะคะนี่ห้าเก้าหก
ชัดๆครับ ห้าเก้าหกนะครับสำหรับ
บรรยากาศตอนกลางคืนก็อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
วัดเรือล่มนะครับ
เดี๋ยวอันนั้นก็ตกมาเดี๋ยวนี้ก็ตกมานะคะ เงียบนะคะเงียบสงัด นะคะบริเวณ วัดนะคะเนาะ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ด้วยกันสามคนนะคะ อยู่ด้วยกันสามคนเด้อนะคะตอนนี้แล้วก็ หลวงพ่อก็เดินไปฝั่งโน้นนะคะเพราะหลวงพ่อลานนะคะ
พาไปดูเลขธูปที่มีใครจุดขอ ที่วัดเรือล่มนะจ๊ะว่าจะได้เลขตัวไหนนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขธูปกันนะจ๊ะ ส่วนเลขที่หัวเรือนะจ๊ะประโยชน์ก็เห็นเป็นหกเจ็ดเนาะจ๊ะท่านผู้ชม
สำหรับ เอฟ ซี คนเก่าเนาะก็จะจำได้นะคะแอดมินมาถ่ายประจำเนาะ
บรรยากาศยามค่ำคืนนะจ๊ะที่วัดเรือล่มเด้อ
มาถ่ายประจำนะคะที่นี่นะคะแต่ก่อน เสื้อผ้าเยอะมากนะคะ อยู่ด้วยกันกับหลวงตาด้วยนะคะ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เนาะ นะคะ แอดมินเคยถ่ายแล้วก็ ติดเป็นหน้าคนนะคะอันนี้ก็ เมื่อหลายปีมาแล้วเนาะสองปีที่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ มาถ่ายตรงนี้แหละเรือลำที่สอง โอ้เรือลำที่หนึ่งนะคะฝั่งนู้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ พอถ่ายไปแล้วก็ เห็นเป็นหน้าคนนะคะพยักหน้าใส่นะคะตอนนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้แอดมินเห็นจริงๆเนาะถ่ายติดจริงๆนะคะแต่ก่อน
เรือล่มนะจ๊ะ ประมาณในเวลายามค่ำคืนนะ
นี่นะคะก็ มืดนะคะฝั่งนี้ก็มืดนะคะนี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะจะขอมาขอโชคนะจ๊ะนะจ๊ะเลขทูปของ ป้าโยนะจ๊ะ
จะมีไฟก็เฉพาะนะคะตรงนี้ตรงเรือนะคะ
เก้าหกนะจ๊ะสำหรับเลขธูปส่วนเลขที่หัวเรือนะจ๊ะที่
สอบถามพูดคุยกับหลวงตาเมื่อกี้ก็บอกว่า
หกเจ็ด
ก็ยังมีคนมาขออยู่เนาะจากทางไกลนะคะ
เนาะจ้ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรจ้ะ พิมพ์มาบอกป้าโยนะด้วยจ้า
จากทางไกลก็เดินทางมาขอเรืออยู่ นะคะ
ขอ
ก็จะได้โชคได้ลาภบ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะ แม่เรือล่มทั้งห้านะคะ
วัดเรือล่ม
ให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าเสื้อผ้ามาจากไหนก็คือมาจากผู้โชคดี
สำหรับคลิปนี้ประโยชน์จ้ะสวัสดีจ้า
มาจากผู้โชคดีนะคะแต่ก่อนเนาะจากทางไกลกรุงเทพนะคะทุกที่ ที่ได้รับชมนะคะแม่เรือล่มนะคะตอนนั้นเนาะ ก็ได้โชคได้ลาภสามตัวนะคะสองตัวหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านก็มีนะคะมา
ห้าเก้า
ซื้อมา ถวายเนาะค่ะ
เลขชัดเจ๋วครับ
ชัดเจ๋วไหม
ตัวเลขชัดเจ๋ว
มาครบแล้วเนาะ
มาครบแล้วครับยังไม่จางไม่อะไร
ตัวไหนบ้างเนาะ
มีห้าเก้าหกครับ
ห้าเก้าหกอ่ะได้ยินชัดๆแล้วเนาะแอดมินก็ส่งมาแล้วครั้งหนึ่ง นะคะท่านผู้ชม
อ่ะก็เป็นแนวทางงวดวันที่สิบหกมีนานะครับ
เจดีก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะเจดี มืดนะคะ มืดมากนะคะท่านผู้ชมเนาะอยู่ฝั่งโน้น มองไม่เห็นนะคะเจดีที่สร้างยังไม่เสร็จนะคะ งบประมาณหมดไม่มีก็ได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ก่อนมาถ่ายเสร็จแล้วก็นั่งตรงนี้แหละ ปะโย นี่ นอนเล่นตรงนี้แหละ
ได้กันแล้วเนาะคนละคลิปสองคลิปแล้วเนาะ
อ่ะได้แล้วเนาะเราหิวข้าวหรือยังเนาะบัดนี้
หิว
หิวแล้วเนาะ ถ้าหิวแล้วเราก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ไปกินข้าวเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเนาะ ลุงไก่ channel อยากมาป้าโยก็อยากมา
ค่ะก็อยากมาค่ะเพราะ
แอดมินก็อยากมาเพราะว่าไม่เคยมานานแล้ว
จ้ะ
ก็เลยพาท่านผู้ชมแล้วก็ป้าโย
จ้ะ
มาที่นี่อ่ายามค่ำคืนเนาะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่เนาะ แต่มันมืดนะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะในคลิปนี้เนาะ ทั้งแฟนเพจทั้งทาง YouTube เดี๋ยวแอดมินลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ